ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว
ทุกคน เรามาตามล่าแมงกวางนะคะ พี่เนเน่ได้เพิ่มมาแล้วสามตัวเป็นสี่ตัว ตัวเมสองตัวผู้สองนะคะ
เรามาเก็บ
แมงกวาง
ด้วงกว่างกันนะคะวันนี้
แมงกวาง นี่อันนี้ตัวใหม่
ไหนพี่เนเน่ได้เพิ่มมาอีกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ตัวใหม่
ไหน
นี่ตัวใหม่แบนแลบเลยแล้วก็ตัวเมีย และนี่ก็ตัวเมียอีกหนึ่งตัว ป้าทำหล่นไว้สองตัวไม่รู้หายไปไหนเสียดายมากเลยทุกค่น
นี มันเกาะอยู่ต้น
ต้นตะคึก
นี่แมงกวางเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ไงต้นตะเออกิ่ง
<laughs> ยังไง นี่มันอยู่บนต้นไม้เดี๋ยวเรากำลังจะเอามันลงมา
อย่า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 หนูกลัวมันบินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวมันบินไปไป
ดูนะว่ามันจะบินไปทางไหนตกแล้วตกนี่
ล่วงแล้วล่วงแล้วไหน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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอ
นี่นี่
นี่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 ตัวเมีย
ดูสิ
ตัวเมีย
ตัวไหน
ตัวเมีย
น่ารัก
นี
ทุกค่ นอีก
เนี่ยลงแล้ว
นั่น
ลงแล้วไหนนี่ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ โห
ไหนดูสิ
โอ้ย
เขาน้อยมากเลย
สาม สามบวกสามเป็นหก
ไหน ไหนนี่ดูหน่อย
ตัวผู้สามแล้ว
มันจะเคยอยู่คู่กันนะตัวผู้กับตัวเมีย
เฮ้ ย
สามบวกสามเป็นหกโอ้โหหกตัวแล้วอ่ะ
หกตัวแล้ว
ไหนดูซิดูซิ
ทุกคน
นี่นะคะมันจะอยู่แบบกิ่งไม้อย่างนี้นะคะถ้าเห็นมันจับกิ่งดำๆนะตัวดำๆมันเกาะกิ่งไม้อยู่นะคะคล้องลงมาปุ๊บ
เยอะมากเลย
ทุกคนวันนี้เราจะพาไปดู รังผึ้งกันนะคะ
หลากลัวค่ะ
ไปกันนะคะ
เดี๋ยวเราให้พี่เน่ หาดูด้วงกว่างก่อนนะคะน้องวาจะพาไปดู หลังผึ้งนะคะ
มันใหญ่มากเลยค่ะทุกคน
หลังใหญ่มาก แต่ว่า
มันใหญ่
แต่ว่า จะดังไปนะ
ใช่
เดี๋ยวมีคนมาเอาอันนี้พี่เนเน่เขียนป้ายไว้ใช่ไหม
มันใหญ่มาก
พี่เนเน่เขียนป้ายไว้แล้วว่า
รังผึ้ง
ผึ้งรังนี้จองแล้วจ้านี่นะคะทุกคนเห็นไหม
แม่น
นี่นะคะ อันนี้ผึ้งแท้ๆเลย รังใหญ่มากว้ายบินออกมาแล้วน้องว้า ว่าไปแล้ว
เดี๋ยวมาดูรัง
มันบินออกมาแล้วไปดีกว่า
มาดูรังมิ้มกันนะคะรังมิ้มมันอยู่ตรงต้นสะเดา ไปดูกันเลย
นี่เดี๋ยวเรามาหา
ดูพี่เนเน่
ด้วงกวางกันต่อ
ดูพี่เนเน่ไม่ไปไหนจากต้นสะเดาเลยนะคะ
ต้นตะคึก
ทุกคน
โอ้โห นี่เราก็เจอ
รังมิ
รังมิมอีกแล้ว
ม
โอ้โห ดูใกล้ๆสิ
อาจจะใหญ่นิดนึงนะแต่ไม่ใหญ่เท่า
โอ้โห
ทุกคนนะ
น่ากลัวมาก
มันอาจจะใหญ่กว่ารัง
อันนี้เรากำลังหา
แมงกวาง
ด้วงกว่างกันนะคะ
แมงกวาง รังรังหมีหมามันอาจจะเล็กกว่ารังผึ้ง <laughs> เมื่อกี้รังผึ้งใหญ่เท่านี้ แต่แต่แต่รังหมีเท่านี้เท่านี้
แต่มันก็
ใหญ่ค่ะ
น่ากลัวเหมือนกันนะ
เออใหญ่อยู่เด้
ทุกคนแมงกวางมันอยู่ต้นแบบนี้แล้วยอดมันกินได้ด้วย
นี่แถวบ้านเราเรียกว่าผักอะไรอีตุ๊ด
ผักผักอีตุ๊ด
อีตุ๊ด
ผักอีตุ๊ด
นี่ โอ้โหตอนนี้เราก็จับได้กี่ตัวคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวเป็นตัวผู้สามตัว
ไม่ใช่เจ็ดตัว
เดี๋ยวสัก
ตัวเมียสามตัวตัวที่เจ็ดอยู่ไหนคะ ตัวที่เจ็ด นี่
ตัวที่เจ็ดบินไปหน่อยแล้วเฮ้ยมันมันมันหลุดไปสามตัวทุกคนเสียดายมาก
นี่ นี่พี่เนเน่เอาไปเลี้ยงนะคะ ให้อาหารมันก็คือ
อิ่มไอตัว
เป็นอ้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวตัวนี้คือตัวเลขเลยนะแล้ว
อ้อยแล้วก็ละฝรั่ง ฝรั่งไส้แดง
ใช่ เพราะว่าอาจจะเบื่อหน่อยเพราะบ้านเรามีแต่ต้นฝรั่ง
ตอนนี้เราเจออีกแล้วนะคะ
เฮ้ยทุกคน
ไหนอยู่ไหน
ในอยู่ใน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 
ไหน ไหน
อยู่ในในนู่นเลย
ไหน มองไม่เห็นเลย
นี่กิ่งนี้
เดี๋ยวเราจะทำการ
สอยมันลงมา
โอ๊ยทำไมไม่ลงอ่ะ
ไหนอะ
สอยมันลงมา
โอเค โอเค ป้าเร็ว
ไหนอะ
ไม่ป้าหนูกลัว
เนี่ย
หนูกลัวมีม
มัน
ไหนก่อน
กูยังไม่รู้เลยไหน บ้าแม่นเลย
ไหนวะ
ใช่ไหม
ตามไม้
ไม่ใช่ ตอนนี้เราก็แหงนจนปวดคอมาก ซึ่งเรามองไม่เห็นเลย วันนี้ก็คือเรามาหายอดผักอีตุ๊ด ไปทำกับข้าว แต่บังเอิญเราเจอ
แมงกวาง
ด้วงกว่างนั่นเองเราก็เลย จับไปเลี้ยงได้ทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตอนนี้ได้หกตัวค่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะสามตัว
ฮะ
เสียดายมากเลย
มันบินได้ด้วย
ใช่เพราะมันตกมามันก็จะบินนะคะ แต่
ฮะวันนี้เราก็
ได้เท่าเดิม
พอก่อนนะคะ เพราะว่ามืดแล้ว เราไม่เจอแล้ว
หาไม่เจอไม่ใช่อะไร ตัวมันดำแล้ว ตัวมันดำแล้วก็มองยากมาก
พวกเน่ง
เดี๋ยวเราค่อยมา
หาไม่
หาใหม่ เพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้ว
ไม่มันเย็นแล้ว
ใช่ใช่ ไม่เห็นตัวแล้ว
ถ้าอยู่ดีๆเจอนี่คือแบบไม่จบแล้วนะ
มันน่าจะไปเล่นไฟ